สวัสดีครับ ช่างเดช ชาแนล ครับผม มื้อนี้
หนูเพิ่งไปดูคลิปที่พ่อถ่ายเองที่ไปส่งหนูไปงานวันเกิดเพื่อนอะ มีการบ่นด้วยนะในคลิปอะ
หัว
โอ้โห
บ่นว่า บ่นว่าอะไร
บ่นว่า วัยรุ่นนี่เนาะไปไหนมาไหนดึก
เหรอ ลูกสาวสิพาไปเลี้ยงมื้อนี้พี่น้อง
สาวหรือลูกชาย
ลูกสาวตัวนี้ลูกสาวขับรถไปหาอ้ายอยู่ร้านอาหารเขาจองไว้แล้วว่าซั่น ใส่หลายยายหน่อย โอ้ย ผู้หน่อยนะ แนมบ่เห็นพี่น้องไอ้พุ่นอยู่หั่น เบิดเฮียนมีเท่านี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ไปเบิดเฮียนเลยครับผม ตะเว็นกำลังลงพี่น้อง ตอนนี้เฮาแล่นลงใต้ โอ้ ลงทิศตะเวนตก ตรงเละเลย นะนี่เฮาอยู่แถวนาเกลือ สมุทรสาครเด้อพี่น้องเด้อ พอเห็นทางโค้งเลี่ยง
นู่นไง เห็นยัง หลังคา
มาฮอดแล้วพี่น้อง ร้านอาหารที่เฮาจองไว้ ลูกชายมาแต่ไกล มาจากสมุทรปราการครับ ตรงดิ่งมาสมุทรสาคร จากสมุทรปราการตรงมาสมุทรสาคร ใกล้หรือไกล
ไกล
ข้ามจังหวัดเลยนะ จังหวัดกรุงเทพ
เป็นไง พอได้ไหม มันคือหอยสัง
ชมบรรยากาศพี่น้อง
เออ
ชมบรรยากาศสักก่อน ร้านนี้มันสิอยู่ไส เป็นน้ำก้อย เป็นที่บางคนเลี้ยงปลา
ปูเปอร์คน
พวกปลากระพงขายแล้วพี่น้อง แถวนี้น่าจะเป็นพวกปลาแรดปลากระพง เพราะว่ามันหันเห็นมันขึ้นอยู่นี่ ตัวบักใหญ่เลย
ไม่ได้พูดชื่อว่าใช่ไหมล่ะ
เออ
มาหันมาทางพี่บัดเขาเฮ็ดหยังกัน ป๊าด
แซ่บจังแซ่บจัง
พอลองชิมดูอร่อย
อะไรเหรอ
ลองชิมดูก่อนว่ามันอร่อยไหม
หลังยับไปหันยับไปใกล้กัน
ลองมาชิมก่อนว่าอร่อยไหม เดี๋ยวจะบอกว่าคืออะไร
หัวหอย
พี่กี้สั่งอะไรมั่ง
สั่งไป6 อย่าง
เฮ้ยพอมาตอนเย็นมันอากาศดีนะ
วันนั้นมันร้อนเนาะวันนั้นอ้าวกว่านี้เนาะ
พี่เปียงทำงานอยู่กระทรวงกันเสร็จแล้วเหรอ วันนี้ไม่หยุดเหรอยัง
หยุดครับแต่ เคลียร์ไว้พรุ่งนี้ ภารกิจไม่ได้เปิด อันนี้ซื้อมาฝาก
อะไรอะลูก
มันเป็นยาแล้วก็อันนี้เหล้า
เหล้าโอ้โห
ตัดกันมากเลย
น่ารักที่สุด
อันหนึ่งบำรุง
เอาลุง ของฝากจากลูก
ไม่มียานอนหลับเหรอ
อืม
นอนไม่หลับมา4 คืนแล้วเนี่ย
เอ้าทำไมมีโทรศัพท์ข้างใน
โทรศัพท์ไม่ใช่นะโทรศัพท์ไม่ใช่นะ
เอาละนึกว่าให้ด้วย วางไว้นอนดีกว่าลูก
บรรยากาศครัวเพิ่นก็ <coughs> น่ามาอยู่พี่น้อง
มาจากจีนมาจากจีน
เหรอ
อืม
ใครออฟน้องเสียงมาเหรอ ที่วันนั้นที่กินเบียร์ที่แม่โทรหาที่แม่โทรศัพท์ตายอ่ะ
ทำไมนะ
ที่นั่งกินกันอยู่นั่งกินเหล้าอยู่
กินเหรอวะ อ๋อไม่ใช่นั่นอยู่ที่บ้าน
น้องชงเอง
คือ
ไฟช็อกมอคค่า
มาพี่น้อง
หยุดยังไง อยากให้มันหมุนตามคน
มาฮอดหม้องฮอดบ่อนพอดี กินข้าวกินน้ำกัน กุ้งพี่น้องกุ้งตัวบักใหญ่เลย
เอ้าปิดอะไรเลยเอาใหม่ใหม่
อืม มันเข้มแซ่บ
มันอบเกลือ
เหรอ
ลูกเจ้าอยู่
หนูว่าไม่เค็มนะพ่ออย่าไปกินตรง
น้ำซอสมันเหรอ
เปลือก
เหรอ
ที่ชอบ
ตัวกุ้งอะอร่อย
อืม
ไม่เค็มนะอร่อยเลย
แต่กุ้งสดดีว่ะเนาะ
สดดีก็เขาเพิ่งตักมาจากกระชัง
สดๆเลย
เดี๋ยวให้แม่แกะให้ลูกมา
ไม่พี่อยากทำเอง
อืม
พี่ทำให้แม่
นี่จะได้หัวมันอย่างเงี้ย
ให้แก่ให้ไหมเห็นมันดูลำบากดีอะ
อืม
เขาบอกเหรอเขาเห็นเรา
มันเสียงดังขนาดนั้นเหรอกล้องวงจร
ไม่เห็น
มันจะมีเสียงถึงนี่เลยเหรอ
เออ
เอาไปติดให้พ่อสักตัวหน่อยหน้าบ้าน
ติดตรงไหน
หน้าบ้านตอนนี้มันมีขโมย
หน้าบ้านพ่อต้องติด
มันมีขโมยของกัน
รุ่น เหรอต้องติดรุ่นที่มันเป็น หน้าบ้านอะสำหรับกันฝนอะ
สั่งให้หน่อยพ่อจ่ายเอง
เออเดี๋ยวเอาไปให้
บ้านน้องออนอ่ะ
ทำไมเรียกเขาน้องอ่อนเขาแก่อยู่นะ
ก็คนเรียกน้องออนก็เรียกตามเขาคน
อืม
เขาแก่กว่าพี่อีกนะนั่นน่ะทำไมเรียกเขาน้อง
แม่เรียกแม่เรียก
อะไร
กระดาษทิชชู่แม่
แม่บอกแม่จะเก็บให้
อย่างนี้
ปูเมื่อกี้เขาตักขึ้นมาเลยสดๆที่ทำสั่งเป็นปูม้า
ไอ้จอมันลองนั่งได้ไหม
จะดีดี
ล้างอะไร
ดีดีว่า
เนี่ยตรงโซฟาแล้วก็นั่งตรงโต๊ะ
เหรอ
ไม่ได้ไม่เที่ยงดี เขาเปลี่ยนไอ้นั่นให้เลยเหรอเปลี่ยนที่นั่งให้เปลี่ยนโต๊ะกินข้าวให้เหรอ
เอากุญแจบ้านไว้
ไม่ใช่ครับเขามาฝากไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะย้ายเข้าบ้านแล้วก็มาเอา
มีทั้งตู้เย็นมีทั้งอะไรก็ไม่รู้แล้วหมด ไม่ตักใส่ถ้วยแบ่งอย่าง
ไม่อยากได้ขยะเขาไม่มีถังขยะให้เนาะ
เดี๋ยวเอามา
จะทำให้
อืมอร่อย มันเป็นขิงขิง
ใช่ใช่ใช่
ไหนอร่อยขนาดนั้นเหรอ
อร่อยดีนะ เปรี้ยวๆหวานหวานสดชื่นสดชื่นโล่งคอดี
อืม กินกับข้าวได้
ก็มากินเหรอคะ
ฮัลโหล
อร่อย แซ่บพี่น้อง
เจ้าของบ้าน
ตัดแจงเหรอ
แผลเขาแค่ไม่แผลผ่าผีเสื้อ
อ๋อเดี๋ยวมีหมึกทอดกระเทียม แล้วก็ จะเอาปูม้า แค่นั้นแหละอยากสั่งอะไรเพิ่มไหม
ปูนึ่งไม่ได้
ก็เป็นยำปูม้า ไหม
อื
ก็มีหอยนึ่งแล้ว
ม
ก็เลยไม่ได้สั่งปูนึ่ง
หนูชิมให้หนูหิวข้าว
หอยก็เอาไปให้อ่ะ อร่อยนะลองดูดิ
เป็นขึ้น
นี่จิ้มกับน้ำจิ้มเนี่ย
เจ๊ตักกุ้งให้พี่กันหน่อย
ขยะข้างล่างลูกเอ้ย มา
ตักกระบอก
ไป
ชิมยังชิมยัง
อร่อยนะยกไปทั้งตัวเลยยัง
แม่มันขึ้นมาแหะอ่ะ
ให้มันแทบไม่หมด
ระวังก้างด้วยกินปลาปลากระบอก
เป็นไง
แซ่บ
มันเยอะ
ตบปะ
แซ่บ
ก็คือแม่ข้าวมาให้เราอ่ะ
เออปะ
ไม่ได้สั่งข้าวใช่ปะ
สั่งดี ข้าวหน่อยนะครับ ได้ครับ
โต๊ะนึงไม่แดงนะ
พี่ไม่กินกินแล้วพี่จะกินกินก่อน
เหยื่อเลยหลัง
มีก้างด้วยนะปลากระบอกระวัง
มันก็มีก้างทุกปลาแท้ลูก
เขาไม่มีอะไรใส่เปลือกให้เรา
มีอยู่ข้างล่าง
นี่ไงหมามันเล็มอยู่อ่ะ
แต่ไว้นั่นแหละม้ามันเล็มม้ามันมา ม้ามากินที่ขี้เกียจสำคัญหมา
หนูก็อยากเทอ่ะ
นี่ไงลูกทำเหมือนพ่อนี่
ใส่ถุงใส่อ่ะเนี่ยคือออก
ค่อยไอ้นี่ ค่อยไปลงทีเดียว ใครจะได้เปลือกเยอะกว่ากัน
คนนั้นกินเก่ง
วันนั้นกินเก่ง
คนนั้นจ่ายตังค์
ใครกินเยอะสุดแต่
ไปจะเทน้ำมันดีลูกมันจะเถอะ เขามาก
อันนี้ยำ โอ้โห
อุ้ยน่ากินน่ากิน
ไม่เป็นไรหนูทิ้งไปเลยเดี๋ยวด้านเองไม่เอา
หมามันมาค่ะ
ตังมึงเอาออกใส่
ลูก
เปียกมันเลยตักเข่าวันนี้
เพื่อออกนี่เพื่อนี่ออก
คือออกคือกูนี่
เพื่อนี่ออกนี่
กินคนละทัพพีก่อน ลองดูก่อน
สั่งใหม่ ขยะออกก่อน
ขยะออก
อุ้ยหกจะได้อ่ะ
ทิ้งไปทิ้งไป
มาพี่น้องไปนี่มาแล้วพี่กับเขาพี่น้อง ครับผม
เนี่ยแม่ต้องเอาไปยื่นใกล้ๆกล้องแล้วก็มีน้ำ
เอา ผมต้องหันบัดนี้
ไม่เคยดูอ่ะโคตรอะไรที่เขา
กล่อง
ที่เขาไลฟ์สด
พี่น้อง
บ้าน
กล้องกล้งกลุ้งพี่น้องเออตัวเบลอเวลาเลยพี่น้องเอ้ย
เป็นไงช่วยรีวิว
ข้าวด้วย เดี๋ยวตักข้าวอีกโถหนึ่ง
ภาคเลยสิ
ฟังไม่เป็น
ปลาไปจะได้
สดสด จากทะเล สดสดจากบ่อเลยพี่น้อง ตัวเบอร์เดอร์เบล่าเลยครับผม น่าอร่อยมากเลยครับ
ยำปู
ทำไมต้องให้ยกทีละจานวะ
สนับสนุน
<laughs> นี่ครับ มาเลยครับร้านนี้ แถวชายทะเล ร้านอะไรวะ
เบิ่มเขาวัง
เบิ้มกระชาเขาวัง
เบิ่มขาว
ครับผม
กาซ่าด้วยกาซ่า
เบิ่มเขาวัง แต่ ว่า
<laughs> ว่าตั้งปลายอย่างเนี้ย มันยังมันอยู่ไปถึง
ยกไปเลยใส่ถ้วยหนึ่งถ้วยเนี่ยถ้วยเนี่ยนี่ มันเขาบ่ให้ถ้วยแบ่ง กับที่แบ่งมาเนาะ
น้ำราดไหม น้ำราดเขาไหมน้ำมันรสชาติ
อืมคือแบบ เฮ้ยนุ่ม
เออก็ว่าอยู่
นี่ใหญ่รสชาติปลาบู
เออบูแหละ
ปลาเพชรตะบูนี่เพชรแบบนี้ไหม
อ๋อหนึ่งมะนาวหนึ่งคิว
น้ำมันไหมน้ำมันไหม น้ำมันไหมรสชาติเดียวกันเลย
ปูมาเป็นไง
ยังไม่ได้ชิมให้อาก่อน ไว้นั่นแหละลูก
อ๋อปัก
ไว้นั่นแหละไว้นั่นแหละเดี๋ยว
พอแล้ว
ยำมะม่วงอ่ะ
ยำปูมา
ปลา สดสด เอา เดี๋ยว ถ้าน้ำจิ้มราดนี่น้ำจิ้มนี่ราด มันยังเข้ากัน มาพี่น้องมาแซ่บๆกันครับ
จับ
แต่งแต่ง
เก็บตักปลาให้พี่เลี้ยงหน่อยดิ
อืม
เก็บ
ปูสดป่ะ
ปลาให้พี่เลี้ยงเนี่ย เลี้ยงหักไปเลยไม่รู้เออแบบนั้นก็ได้ พี่เลี้ยงปลาไม่ได้หัก ระวังโดนหม้อนะลูก
สุดยอดพี่น้อง ปลาหมึกทอดกระเทียม
กระเทียมทอดอร่อยเหมือนของแม่เลย
เออ
เกดลองปูมายัง
ยังจ้า อร่อยไหมยังไม่ได้ลอง กระดองไปไหนอ่ะกินแล้วเหรอเรียบร้อย กระดองมีไข่อันเดียว ที่เห็นมั้ย
ขอได้ไหม ใครกินหนวดจ๊ะ
ก็
มาทำเสร็จแล้วแหละ
เหรอ
อืม ตัดไปเนื้อมันยังพืดๆอยู่เลยปูอ่ะ
สดก็ขึ้นมาเมื่อกี้ใช่ปะ
อืมอืม
เหรอ
อืมเพิ่งบอกขึ้นมาเมื่อ
ว่าจะแบ่งครึ่งมันมาทั้งตัวอะไรก็เลยทั้งตัว ปลา มันแบ่งไม่ได้
ตักเจจานเนี่ยมาหน่อยแน่ปูฮะ
อุ้ย มันได้เข้ากันว่าเขา
เออนี่ตรงนี้ไหม
กูนี่บ่
เออ ตักมา
มันตั้งไงอยากกินบ่เบิดเด้
เด้อ
กินให้หมดก่อน
ฮะ น้ำหุ่น ยังไม่ถึง
มาตักไปมันอยู่นี่ คือต้มปลาเหรอ ต้มปลาโล่งเลย
ไม่ก็เสร็จ ครับผม เอาไปทางนู้นทีนี้ มาอีกแล้วครับท่าน พี่น้องดูสิตัวเบลเลอร์เลยครับผม เอากี่
มันจะเนื้อเยอะ
แล้วน้องเขามาอยู่ด้วยเหรอ เขามาอยู่ด้วยเลยเหรอ น้องเขา
มา เอาของมาฝาก
ของมาฝากเฉย
อืม
เขาจะ
พี่ถือหน่อย
แล้วเขาคือว่า
ของเขาเยอะเหรอ
ลงต่ำๆเลยปะ
อืม จะซื้อบ้าน คือตอนนี้เช่าอยู่ แล้วมันหมดสัญญา
กลับมาอยู่เมืองไทยแล้วเหรอ
เขาต้องรอคลอดที่เมืองไทย
อ๋อเหรอ
โอ้ท้องแล้วเหรอตอนนี้
ใช่กี่เดือนละหกยัง
อยากท้องนานแล้วครับ
อืม
คือแต่งอ่ะอยากท้องแล้วนะแต่มันไม่ท้องเลย คือไปได้ยังไงถึงท้อง
เรามันเครียดตั้งหลายครั้งแล้ว
ไปได้ยาจีน ที่เมืองจีน
ทำไมไม่เอาสายวัดไป เสร็จตักปลาทอด
เขาคง
น้ำมันอร่อยมาก
ยาเองก็บอกแล้วตอนเนี้ย
อะไรขายวะ
พ่อ ยาจีน
ยาไงยาท้อง
อ๋อ
แล้วกูทำอะไรอ่ะ
เออพ่อไปจัดด้วยนะ
เอาอันนี้ไม่ได้อันนี้นะ คือมีของยาดีก็เอามาฝาก
เราตัดออก
นี่ไงเอามาเอายาดีมาเนี่ย
เขาหน่อยอะไร
แต่ยังไม่รู้นะสรรพคุณคืออะไร
ฝากแม่แม่ท้องหรือเปล่าวะ
เฮ้ยเอาปลาด้วยดิ
เอาปลาด้วยลูกเลย
แม่ท้องหรือเปล่าวะ
ฟังแน่ระวัง
ไม่หักเหรอมันคนเอากับพ่อเปล่า
เออไปเลยไปเลยเดี๋ยวสั่งใหม่ให้แม่ฟัง ถ้ามันอร่อยเราสั่งใหม่
อันนี้แหละอร่อยสุด
เนาะ รสชาติแบบลื่นคอ
หนูชอบกินต้มยำ
มันกินกับเขาไง
ถ้าแม่ท้องอีกทำไง
ก็เลยมันเจ็บมันอยากได้อยู่แล้ว
มันก็แปลกอะไร มันก็จะแปลกอะไร
เจ็บมันอยากได้อยู่แล้วนะ
พ่อแก่แล้ว
เรื่องแบบอะโอเคอยู่นะ
แต่พ่อจะไม่คิดว่าแม่มีชู้เหรอ
พ่อแก่แล้วนะ
พ่อจะไม่คิดว่าแม่มีชู้เหรอโอเคที่ให้แม่ท้องขึ้นมา
ของไงแม่วันๆอยู่แต่กับหนัง
อะไรที่
Netflix เดี๋ยวก็โทรมาหากี้
ท้องกับท้องกับเน็ตฟลิก
โทรมาหากี้ ไม่มีอะไรหรอกมีเรื่องเดียว Netflix
ใช่
แล้วก็ทำอยู่คนเดียวเลยนะ ถ้าพ่อทำด้วยพ่อเป็นก่อนนะ
เอาไป ท้องกับเน็ตฟลิก
ตอนนี้
เละ
บอกว่าให้พี่กี้ทำให้เดี๋ยวจะจ่ายรายเดือน
ไปเลยกลับบ้านเลย
ยังไม่เห็นหรอก
คิดว่า
กลับบ้านเลย ไป
แม่บอกว่าทำแบบเลี้ยงให้แม่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย ที่นี่เพราะว่า ไอ้เพื่อนของเกดมันแบบ
ไม่ใช่เพื่อนจ้า เช่าเขาอีกทีนึง
มัน ตัดเดี๋ยว ออกดูอะไรมันอ่ะ
หารกับเขาอีกทีนึงไง
เดี๋ยวของพี่ก็เป็นอย่างนั้นแหละทำไม่จ่ายตังค์
จริงป่ะ เอาก็ทักมาก่อนดิงั้นก็จ่ายให้ก่อนไม่ให้มันก็มันตัด
แต่แม่จ่ายทุกวันนะถ้าเตือนถ้าเตือน
ถ้าเตือนนี่มันไม่เตือนมันตัดเลย ถ้าเตือนแม่กลัวแม่ไม่ได้ดูจะได้ ของสำคัญเลยแหละ เอาจริง
จริงนะ
จริงเรื่องจริงเพราะว่า แม่ดูโทรศัพท์แป๊บเดียวมันก็เบื่อ ต้องดูหนังดูหนัง
เป็นเรื่อง
ปลาเนี่ยครับจับน้อง ปลายังบุกเขาเอิญ
กระบอกต้ม
อาทิตย์หน้าพี่กี้มาปะเนี่ย
ปลากระบอกต้มสม
วันที่ 9นะวันที่9
หน้าไม่อยู่
ไปไหนอ่ะ
ตัวที่30อาทิตย์หน้า
ไม่อาทิตย์วันที่9วันที่9บ้างกันว่า
ไปไหน
ต้องทำบุญ
มันเกิดลุงค่ะ
บ้านลุงเหรอ เขาทำบุญบ้านเหรอ
ใช่
กลัวไม่ได้พรถ้าจะได้ไปทีเย็น มันเป็นวันพฤหัสนี่
พฤหัสหรือวันพุธ
แซ่บพี่น้องครับ
มันเกิดหนูวันศุกร์ ไป
พฤหัสหรือ
พฤหัสเอาพฤหัส
ง่ายใช่ปะ
นะ
ไม่ใช่
จำได้ด้วยเหรอแสดงว่าวันเกิดเราสำคัญ
คลิปนี้ไปสำเร็จพี่น้องขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมเด้อ จะช่างเดช ชาแนลพี่น้อง
อุ้ยหน้าหนูดำจัง
คลิปนี้ก็ยังมากินข้าวกับลูกครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามครับ สวัสดีครับช่างเดช ชาแนลครับ
ต้มปลากระบอก